เปรียบเทียบ iPhone 11 และ iPhone 12 แบบใช้ใจคุยกันรุ่นไหนคุ้มกว่ากันต้องดูค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับเตยกันอีกครั้งนะคะแล้วก็อยู่กับ SPECPHONE อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเตยจะมาทำการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง iPhone 11 และ iPhone 12 ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกัน โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะเปรียบเทียบกันนะคะ โดยให้เห็นถึงในเรื่องของราคาระหว่างมือ 1 มือ 2 ด้วย ว่าถ้าหากว่าต้องการจะซื้อ 2 รุ่นนี้จริงๆ รุ่นไหนจะเหมาะกว่ากัน รุ่นไหนจะคุ้มค่ากว่ากันนะคะ ใครอยากรู้แล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยต้องดูเลยค่ะ มาเริ่มดูในเรื่องของขนาดกันก่อนเลยนะคะ ตัวของ iPhone 12 มีความหนาอยู่ที่ประมาณ 7.4 มิลค่ะ แต่ว่าในส่วนของ iPhone 11 นั้นจะหนาอยู่ที่ 8.3 มิล แต่ว่าทั้งคู่นะคะมีความกว้างอยู่ที่ 6.1 นิ้วเท่ากันค่ะ ส่วนในเรื่องของวัสดุที่ใช้นะคะ ตัวของ iPhone 12 เนี่ยก็ดีกว่าค่ะ เพราะว่าได้ตัวกระจกหน้าจอที่เป็น Ceramic Shield ด้วย และในส่วนของน้ำหนักนะคะ ตัว iPhone 12 ทำน้ำหนักไปเพียงแค่ 162 กรัม เมื่อเทียบกับ iPhone 11 ที่หนักถึง 194 กรัมนะคะ iPhone 12 ถือว่าทำออกมาได้ดีมากกว่าค่ะ แต่ถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของการดีไซน์ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยใช้การดีไซน์ที่เป็นรูปแบบเดียวกันค่ะ มาดูกันที่ในเรื่องของหน้าจอกันบ้างนะคะ การแสดงผล iPhone 12 ได้หน้าจอที่เป็น OLED ให้สีสันที่มีความสดใส และรุ่นนี้ยังรองรับนะคะ การใช้งานหน้าจอแบบ HDR ด้วย เมื่อเทียบกับ iPhone 11 ที่หน้าจอของเขายังเป็น IPS อยู่ ตัวของ iPhone 12 ถือว่ามีความน่าสนใจมากกว่าค่ะ แต่ว่าส่วนของ iPhone 12 นะคะที่ได้หน้าจอ OLED ไป ก็มีข้อสังเกตในเรื่องของการจ่ายไฟของแบตเตอรี่ที่ทำงานหนักกว่า จึงทำให้ iPhone 12 กินพลังงานของแบตเตอรี่มากกว่า iPhone 11 ค่ะ ใครที่เน้นการใช้งานยาวๆนะคะ หรือว่าไม่อยากชาร์จแบตบ่อยๆเนี่ย ตัวของ iPhone 11 ก็ดูจะทำออกมาได้ตอบโจทย์มากกว่าค่ะ ถัดมาก็เป็นในส่วนของชิปประมวลผลนะคะ แน่นอนว่าชิปประมวลผล A14 Bionic เนี่ยย่อมดีกว่าและแรงกว่า A13 Bionic อยู่แล้ว และนอกจากนี้นะคะ ตัวของ A14 Bionic ยังเป็นชิปเซ็ตที่รองรับการใช้งานการเชื่อมต่อ cellular แบบ 5G ได้อีกด้วยค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะ การใช้งาน 5G ของ iPhone 12 เนี่ยยังมีในหลาย ๆ ปัญหาเกิดขึ้นนะคะทำให้ทั้งในเรื่องของการใช้พลังงานที่สูงด้วยทำให้เวลาที่เราใช้งาน iPhone 12 จริง ๆ เนี่ย ส่วนใหญ่คนที่ใช้งาน iPhone 12 จะเปลี่ยนไปใช้การใช้งานแบบ 4G แทนค่ะทำให้ในเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของการใช้งาน cellular เนี่ยแทบจะไม่ต่างกันสำหรับ iPhone 12 และ iPhone 11 เลย ส่วนในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพนะคะ ในด้านของกล้องและการถ่ายภาพทั้ง iPhone 12 และ iPhone 11 ให้กล้องหน้าและกล้องหลังนะคะ มาในขนาด 12 ล้านพิกเซล ทั้งหน้าและหลังอย่างละ 1 ตัวมาเท่ากันทั้ง 2 รุ่นค่ะ แต่ว่าในส่วนของ iPhone 12 นะคะ จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าทำให้ได้เปรียบนะคะในเรื่องของการถ่ายภาพในที่แสงน้อย แล้วก็สามารถใช้งานในเรื่องของรูรับแสงที่กว้างกว่าของ iPhone 11 ค่ะทำให้ในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะ ได้ภาพที่มีความสว่างมากยิ่งขึ้น มากกว่าตัวของ iPhone 11 และสุดท้ายนะคะก็เป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ iPhone 12 นะคะจะให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 2,815 มิลลิแอมป์แต่ว่า iPhone 11 นะคะจะให้มาอยู่ที่ 3,110 มิลลิแอมป์ค่ะ แต่ว่าเมื่อใช้งานจริงนะคะ ถ้าหากว่าตัวของ iPhone 12 เปิดการใช้งานสัญญาณ 4G ถึงแม้ว่าจะให้ความจุแบตเตอรี่มาน้อยกว่านะคะ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานก็สามารถใช้งานนะคะ ด้านของแบตเตอรี่เนี่ยได้ยาวนานมากกว่า iPhone 11 อยู่เล็กน้อยค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรามองกันถึงในเรื่องของการชาร์จด้วยนั้นนะคะ ถึงแม้ iPhone 12 จะให้แบตเตอรี่มาน้อยกว่า แต่ว่ารุ่นนี้รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะคะ ที่เป็นแบบ MagSafe โดยที่รองรับความไวอยู่ที่ 15 วัตต์ค่ะ ถ้าเทียบกับ iPhone 11 ที่ยังรองรับการชาร์จแบบ QI อย่างเดียวเนี่ย ตัวของ iPhone 12 ก็ถือว่ามีความน่าสนใจแล้วก็โดดเด่นมากกว่า ในด้านของการใช้งานจริงๆนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่ควรจะต้องคำนึงถึงก็คือในเรื่องของความจุนั่นเองค่ะโดยการซื้อขายมือหนึ่งนั้นนะคะ iPhone 12 เนี่ยจะยังมีในส่วนของความจุให้เราเลือกใช้งานนะคะ ครบความจุตั้งแต่ 64 กิก 128 กิก และ 256 กิกเลย แต่ว่าถ้าหากว่าเป็น iPhone 11 จะสามารถหาซื้อได้เพียงแค่ความจุอยู่ที่ 64 กิก และ 128 กิกเท่านั้นค่ะ ขนาดความจุ 256 กิกใน iPhone 11 เนี่ยไม่สามารถหาซื้อได้แล้วที่เป็นรูปแบบมือหนึ่งนะ แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวของ iPhone 11 ความจุ 256 กิกเนี่ยจะเหลือเพียงแค่มือ 2 เท่านั้นที่สามารถหาซื้อได้นะคะ และในเรื่องของราคานะคะ จะขอแนะนำเป็นราคาของขนาด 128 กิก และ 256 กิก เนื่องจากว่าขนาดความจุ 64 กิกเนี่ยเป็นขนาดความจุที่ไม่เหมาะสมสำหรับการใช้งานแบบเริ่มต้นค่ะ ราคามือหนึ่งจาก iStudio 7 สำหรับ iPhone 11 ขนาดความจุ 128 กิก ราคาจะอยู่ที่ 18,500 บาท ส่วนขนาด 256 กิก ไม่มีให้เลือกซื้อค่ะ ถัดมาเป็น iPhone 12 ขนาดความจุ 128 กิก ราคา 24,900 บาท และขนาดความจุ 256 กิก ราคา 28,900 บาทค่ะ ส่วนในเรื่องของราคามือ 2 นั้น iPhone 11 ขนาดความจุ 128 กิก ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาท ไปจนถึง 15,900 บาท และขนาด 256 กิก ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 จนถึง 16,900 บาทค่ะ และถัดมาสำหรับ iPhone 12 มือ 2 นะคะ ขนาดความจุ 128 กิก ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 16,000 บาท ไปจนถึง 19,900 บาทค่ะ และขนาด 256 กิก ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 29,000 บาทค่ะ จากสเปคทั้งหมดนะคะที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ที่เตยได้ลองนะคะ เปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆเห็นในแต่ละจุดแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อนะคะ ระหว่างโทรศัพท์ 2 รุ่นนี้ตามจุดเด่นต่างๆของเขาได้ แล้วก็ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆได้ อย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดนะคะ 1 ก็คือถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการโทรศัพท์มือถือ ที่เน้นการใช้งานทั่วไปการเล่นเกมได้นะคะ ไม่ได้ใช้งาน 5G อยู่แล้ว แล้วก็ไม่เน้นการใช้งานถ่ายภาพในที่มืดนะคะ ตัวของ iPhone 11 ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่สามารถตอบโจทย์นะคะ กับการใช้งานและก็ตามไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆได้เลย แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาก็มีข้อสังเกตอยู่ตรงที่ว่าเพื่อนๆจะไม่สามารถใช้งานนะคะโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ด้วยการซื้อมือหนึ่งที่มีความจุ 256 กิกได้ เพื่อนๆจะต้องใช้งานการซื้อเป็นแบบมือ 2 เท่านั้นสำหรับใครที่ต้องการใช้งานแบบ 256 กิกนะคะ และแน่นอนว่าเมื่อเพื่อนๆซื้อมือ 2 สำหรับ iPhone 11 มันมีโอกาสน้อยมากๆ เรียกได้ว่าแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำสำหรับการที่เพื่อนๆจะได้โทรศัพท์มือถือที่เป็นมือ 2 พร้อมกับประกันที่ยังมีอยู่ค่ะ แต่ว่าข้อดีนะคะของการซื้อโทรศัพท์มือถือ iPhone 11 มือ 2 นะคะ ก็จะอยู่ที่ว่าระหว่างขนาดความจุ 128 กิกมือ 2 กับ 256 กิกมือ 2 นะคะ 2 ขนาดความจุนี้ราคามือ 2 ส่วนต่างจะต่างกันอยู่ที่ไม่เกิน 2,000 บาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเพิ่มราคานะคะ แล้วก็เป็นการอัพสเปคที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าก็มีอีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นข้อสังเกตในการซื้อโทรศัพท์มือถือมือ 2 สำหรับ iPhone 11 รุ่นนี้ก็คือรุ่นนี้นะคะยังมีในส่วนของแบตเตอรี่ที่เพื่อนๆควรจะต้องให้ความสนใจค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆได้เครื่องนะคะที่มีปริมาณคุณภาพของแบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ประมาณ 80% หรือต่ำกว่ามานะคะ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องนำไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วย ซึ่งต้นทุนตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นทุนที่ต้องนำมาคิดในการซื้อโทรศัพท์มือถือมือ 2 ค่ะ ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ 1 ครั้งนะคะสำหรับการเปลี่ยนกับศูนย์นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 3,190 บาท แต่ถ้าหากว่าคุณเปลี่ยนข้างนอกนะคะ เพื่อนๆก็จะได้อยู่ที่ราคาประมาณ 2,700 บาท ไปจนถึงประมาณ 3,000 บาทนะคะ มันก็จะเท่ากับว่าเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องซื้อโทรศัพท์มือถือนะคะ iPhone 11 นะคะ ถ้าเป็นขนาดความจุ 256 กิกเนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่ 20,000 จนถึง 21,000 บาทนะคะ โดยที่ราคานี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆนำไปเปรียบเทียบกับตัวของ iPhone 12 ในขนาดความจุ 256 กิกเนี่ย เพื่อนๆก็จะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้โทรศัพท์มือถือนะคะ iPhone 12 ขนาดความจุ 256 กิกในราคาที่ใกล้เคียงกันเลย และที่สำคัญเพื่อนๆยังจะมีโอกาสนะคะในการจะหาซื้อโทรศัพท์มือถือ iPhone 12 ขนาดความจุ 256 กิกนะคะ ในเวอร์ชั่นที่เขายังมีประกันเหลืออยู่เนี่ย มีโอกาสที่จะหาซื้อได้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครหาซื้อในรูปแบบที่มีประกันได้ ก็จะถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่คุ้มมากๆเลยทีเดียวเมื่อเทียบกันกับ iPhone 11 แล้วนะคะ เพราะว่าฟีเจอร์ต่างๆที่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ต้องการจะใช้ แต่ก็จะมีมาให้ทั้งในเรื่องของการถ่ายภาพกลางคืน การใช้งาน 5G นะคะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ครอบคลุมนะคะ ส่วนในเรื่องของการใช้งานทั่วไปและการเล่นเกม แน่นอนว่า iPhone 12 นะคะทำออกมาได้ดีมากกว่า iPhone 11 อยู่แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง iPhone 11 และ iPhone 12 ในความคิดเห็นของเตย พร้อมทั้งนะคะการเปรียบเทียบในกรณีของการซื้อแบบมือ 2 ด้วย ถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่าคะ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเตยเอาไว้ด้วยนะ แล้วก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเตยและทีมงานด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ